สวัสดีครับ อ่า พบกับผมอีกแล้วครับ Hi Future นะครับ ผมจะมารีวิวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมกระจาย WiFi นะครับ เอ่อ ผมอ่านว่า mHotspot นะครับ เจ็ดจุดหกจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ หรือเราจะใช้ Baidu กระจาย WiFi ก็ได้นะครับ แต่นี่มันเป็นเฉพาะโปรแกรมของมันนะครับ ก็ setup ไปเลยนะครับ เป็นโปรแกรมกระจาย WiFi นะครับ เราต้องมีเน็ตนะครับ ถึงจะกระจายได้นะครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ผมไม่มีเน็ตนะครับ บ้านผมยกเลิกเน็ตแล้ว <laughs> ก็จะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ อาจจะช้าหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมทำนั้นทำนี้วันนี้ผมก็จะผมกำลังแปลงไฟล์วิดีโออยู่ครับ ครับผม โอ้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 ค้าง ค้างครับ ค้างครับ โอ้ โอ้ ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ อ่า นะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห สามมาแล้วครับ ค้าง มาตั้งสามวัน อ่า นะครับ นี่นะครับ เป็นโปรแกรมกระจาย WiFi นะครับ อันนี้คือ name ของเราเตอร์นะครับ name ของเครื่องนะครับ จะเป็นชื่อเครื่องนะครับ ผมจะใช้ นี่นะครับ เราต้องมีเน็ตก่อนนะครับ อันนี้คือ password นะครับ password ของเครื่อง doc นี่นะครับ ก็จะใช้ไปม็อบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามารถโชว์ดูได้นะครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็ถ้ามีเน็ตนะครับ ก็จะ start hotspot นะครับ นะครับ ก็จะกระจาย WiFi ออกมา แต่เครื่องเราไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ต้องเป็นเครื่องของคนอื่นนะครับ อ่า กระจาย WiFi เสร็จแล้วก็ stop สามารถหยุดนะครับ ครับ ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิป โอ้ เดี๋ยวโปรแกรมผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ใครใครอยากได้ก็สามารถโหลดได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ครับ ขอบคุณครับ จาก High Future